สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ เจอกันเช่นเคยเนาะ นะ ตอนนี้นะ เบ็ดของน้องไอเดียก็น่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับพี่น้องนะ ต้องยืนนะ FC ไอเดียบอกว่าต้องยืน กบ ถ้ามันไม่สวบลูก
โอ้ เขาตีหลายไม้อยู่
บ่ จะได้กินแลงไหมครับพี่น้อง เอ้ย จะหันแหละเนาะ บุ้ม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 มา ต้องเลาะแคมเนาะ ยืนใส่แล้วครับพี่น้อง ปูไปแล้ว ปูไปป่าแล้วครับพี่น้อง FC โอ้โห ตกอะไรอยู่ป่าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน น่าจะตกนกครับพี่น้อง <laughs> พ่อพามาตกปลา ตัวเองไปตกนก โอ้ย เงือดหลายพี่น้อง FC งาน อย่าเข้าป่าดิ นู่น แคมนู่น ด้านหน้านู่น โอ้ <laughs> โอ้โห เงือดหลาย ลอกอะไรเป็นแบบนี้
เอา มันก็ต้องพูดแบบนี้อยู่แล้ว
โอ้ย อ่ะ ลุ้นกันต่อนะครับ อู้ย ฟ้าก็ดังแล้วไอเดีย ทำอะไรลูก
ปลากัด ปลากัด
ปลากัดเหรอ ฮะ
ปลาตุกเลยนะ
เหรอ
เออ
จริงเหรอ
จริง
เอาไหม โอ้ ปลา
เมื่อกี้ตุก
โอ้ ดังตุ๊บเลยวะลูก โอ้ ดังตุ๊บเลยนะ FC หนูใช้ปลาตอดเนาะพี่น้อง เกือบโดน เกือบโดน เอาเลยลูก ตุ๊บเลยบ่ ตุ๊บเลยบ่ลูก ย้ำ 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 โอ้ ฝนก็จะมา โอ้ ตรงนี้สวยเลยนะ FC เหมือนภาพวาดเลยเนาะ เป็นไงไอเดีย
เดี๋ยวปล่อยเชือกไปยาวๆก่อน
ได้ไหมเนาะ เมื่อสักครู่ปลาตอดนะ FC ทุกท่าน โอ้ น้องไอเดียสูงกว่าภูเขาเลยเนาะ <laughs>
ไปที่เลยไม่ได้มีปอน
เป็นไง โอ้ ฝนจะตกแล้ว กินบ่ไอเดีย โอ้ ฝนจะตกแล้วลูก
ไหน ทำไมหมอกมันลง
ไม่รู้เหมือนกัน เถียงเขาละมั้ง โอ้ ที่นี่ อันนั้น บางดง สำนักสงฆ์นะ FC ด้านโน้น ได้ไม่ได้
เดี๋ยวหาคนว่างก่อน ต้องมีปลา
ปลาเยอะ ปลาเยอะ ขว้างไปเลย เดี๋ยวมันกิน โอ้ย พ่อว่ายกยอเอาดีกว่านะลูกเนาะ มันไม่ได้กินนะ กว่าจะได้แต่ละตัว โอ้ โอ้ ตรงนู้นหมอกขึ้นเลยนะ นู่น ตัวนี้คือสำนักสงฆ์นะทุกท่าน โอ้ ตรงนู้นหมอกขึ้นเลยนะ โอ้ มืดดำปี๋มาเลยนะครับทุกท่าน
อ๋อ เขามาเบ็ดถึงหมอกอะไรแต่เลย
ไม่ใช่ฝนตกบ่ลูกทางนู้น ฮะ ฝนตกละมั้งทางนู้นไหม เนาะทุกท่าน นู่น นั่น เฮ้ย ไปนู่น ขว้างไปนู่น นะ ฝนจะตกแล้วนี่ 1 ชั่วโมงเลยนะ
ฮะ
1 ชั่วโมงเลยนะ
เร็วจัง ปลายังไม่ได้เลย
มันไม่ได้ ตกเบ็ดนะ ไปยกยอดีกว่า
เพื่อนมาตกที่นี่มันได้สองตัว
ปลาอะไร
ปลาดุก เฮ้ย ปลาช่อน
ปลาช่อนบ่ เอาเป็นอะไรอีกนะ พี่น้องก็พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะ ดูวิวสวยๆ นะครับ ทุกท่าน ดูน้องไอเดียตกปลาด้วยเนาะ ครับ ไม่ใช่ฝนจะตกบ่ลูก
ให้มันตกน้อย
ขว้างไปนู่น ขว้างไปเลย นี่แหละปลาอยู่ตรงนี้แหละ ตกปลาเด้อ ไม่ต้องตกนก กบ <laughs> อ่ะ ดีกว่าให้นอนอยู่แต่ในบ้านเนาะ เล่นเกมไม่เอานะทุกท่านนะ ต้องฝึกนะ รู้จักหาอยู่หากินนะครับ อ่ะ ผมว่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ผมว่ามันน่าจะไม่ได้นะ ขว้างเข้าไปนู่น เดี๋ยวมันก็ออกมากินเอง ขว้างไปบ่อยๆ แหม ตัวเองจะปลาอยู่ในน้ำเนาะ FC เอาคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
โอ้ย เดี๋ยวมันคือสายเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ กบทรายเนาะ
กบทราย กบทราย โอ้ยเนาะ อ่ะ เจอกันใหม่นะครับทุกท่าน สวัสดีครับ